ฮัลโหล สบายดีพี่น้อง มาอีกแล้ว มาอีกแล้วนะคะ มาแล้ว หอมบ่นี่พี่น้อง หอม หู โพเชต ย่างเนื้อ ย่างเนื้อกินข้าวแลง มื้อนี้มีอันน่ะ อาหารสุดพิเศษแม่นหยัง หน่อไม้ต้ม <laughs> นี่เห็นบ่พี่น้อง เนื้อพร้อมเรียบร้อยนะจ๊ะ เป็นจั่งใดนี่ หน้าตาเป็นตากินบ่พี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาสูตรหมักเนื้อนุ่มให้นะจ๊ะ วันนี้มาโฆษณา <laughs> บ่แม่นโฆษณาพี่น้อง มาเว้าเรื่องหน่อไม้สู่ฟัง หน่อไม้นี่แม่นหน่อไม้เก็บมาแต่ป่า บ่แม่นดาเก็บเด้พี่น้อง แม่นเพื่อนเก็บมา แล้วเพิ่นก็เอามาฝากเนาะจ้ะ โอ้ย เพื่อนดาน่ะเพิ่นเอามาได้หลายกระสอบว่าจั่งซั้นเนาะ แล้วก็มีเพื่อนน่ะเพิ่นเฮ็ดอันน่ะต้มหน่อไม้ขายก็มีเด้อจ้ะ ถ้าว่าใครๆ สนใจก็ติดต่อคอมเมนต์ใต้คลิปไอดามาได้เลยนะคะ แซ่บแซ่บพี่น้อง มันเป็นหน่อไม้สด เฮาก็เอามาต้ม บ่ขม บ่ขมเด้พี่น้อง เอามาต้มให้มันน่ะนะ สุกดีๆ แล้วก็เตรียมน้ำพริกกะปิ จิ้มกินกับ โอ้ แซ่บคัก บ่ต้องหรูหรา เอาแบบธรรมดาธรรมดา ธรรมชาติ ของฟรีอีกเด้นี่พี่น้อง เพราะว่าฝรั่งหั้นเพิ่นบ่กิน แล้วก็เพิ่นให้เฮาไปเก็บมา กะเพื่อนๆ ก็ไปเก็บ แล้วก็มาแบ่งไอดากิน เห็นบ่นี่ ควนตวดๆๆๆ นี่ต้มแล้วเรียบร้อย ร้อนๆ นะคะ มาเฮ็ดแจ่วกะปิกันกะง่ายๆ พี่น้อง แจ่วกะปิกะสิมีหยัง กะมีกระเทียม แล้วก็พริก แล้วก็ใส่กะปิลงไปนะคะ แล้วก็โขกๆ โขกให้มันหยาบๆ บ่ต้องให้มันละเอียด แล้วก็แค่นั้นเอง เพราะว่ากะปิให้มันนัวละเนาะ กะปินัวแล้วก็กระเทียมให้มันหอม อันนี้ดาเฮ็ดถ้วยเล็กๆ สำหรับกินแค่สองคนนะคะ อันนี้เวลาเฮาสิกินเฮาก็อันน่ะ ตำเอาแป๊บเดียว แล้วก็ใส่น้ำมะนาวแค่นั้นเองพี่น้อง แล้วก็เหยาะน้ำปลาลงไปนะคะ นั่น คันผู้ใดมักแป้งนัวผงชูรส เพิ่นก็ต้องเหยาะผงชูรสลงไปอีกนิดนึง เป็นอันว่าเสร็จ คันแม่นมีหมากแข้งน้อยก็เอาหมากแข้งลงไป คันอยู่ไทยแล้วเพิ่นสิใส่อันมะเขือพวงแม่นบ่ล่ะ ลงไปแบบนั้นล่ะ เป็นหมากแข้งเนาะ เฮาก็ใส่อันน่ะต้นหอม ผักหอมนี่ก็พอละ บ่ต้องใส่บักแข้งดอก เพราะว่ามันหาบ่มี <laughs> วันนี้ไม่มี ที่บ้านไม่มีพี่น้อง แต่ว่าอยู่ตลาดก็บักแข้งหั้นหาง่ายกว่าบักเขืออยู่ มะเขือพวงมีขายทุกฤดูกาลพี่น้อง บ่ขาดตลาด เป็นไงคะ นี่ หน่อไม้ต้ม กินกับแจ่วกะปิ นี่ หน่อไม้นี่ อันน่ะ คันเฮาอยู่ต่างจังหวัดนี่ เฮาสามารถไปเก็บเอาได้ฟรีเด้พี่น้อง ต่างจังหวัดนี่ส่วนหลายเพิ่นจะอยู่ทางบอร์โด ทางภาคใต้ของฝรั่งเศสนี่ เพิ่นจะมีหลาย เพราะว่าเพื่อนๆ ไปเอามา อุ้ย เต็มรถเลย ว่าแบบนั้นแหละ แต่ว่าดาบ่เคยไปเก็บเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่เพื่อนๆ แบ่งมา เฮากะ ไม่งั้นก็เพิ่นเฮ็ดขาย เฮาก็ไปซื้อนำเพิ่นเนาะจ้ะ ถ้าว่าเพื่อนๆ ท่านใดสนใจอยากซื้อนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า